ใครได้ยินมาแล้วปะ เราหูเพี้ยนหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ กลับไปฟัง วิดีโอ ว่าเราหูเพี้ยนหรือเปล่าหรือเราได้ยินคนเดียว ถ้าได้ยินในวิดีโอก็คือ นะพอเราพูดสิ่งนี้ปุ๊บ หยุด ขอพูดเรื่องไพ่ค่ะไม่เกี่ยวกับคุณค่ะ ไฮโรแฟนก็คือ พระไพ่พระใช่ไหมคะ แต่ตำแหน่งเนี้ยตกตำแหน่งสิ่งที่ อยากจะทำอยู่ คือเป็นสิ่งที่ ชั่วคราว คือแค่แวบเดียวนะไม่ยั่งยืนนะนะ หรือว่าสิ่งนั้นคืออะไร งานที่เขาคิดจะไป อืม ใช่ งานที่เขาคิดที่จะไปนะ คือ ถ้าไปก็คือ ท่านก็คงประมาณว่า ให้คิดให้รอบคอบนะสิ่งที่เราคิดที่จะไปนะ มันจะเป็นทางที่จะทำให้เราอะ เกิดกิเลส ผิดศีล ไม่มีศีลนะนะเออผิดศีลไม่มีกิเลส ก็ ท่านก็ประมาณว่า อย่าไป อย่าไปถ้าไปแล้วก็คือ ไม่ได้กลับมา คืออะไรที่มีอยู่ในตัวเราใช่ไหม ความดีบุญบารมีที่เราสร้างมาก็คือมาลายหายหมดเพราะที่ที่เราจะไปก็คือ เราไปเจอสิ่งนี้ เนี่ย ก็คือ กิเลส คือจะทำให้เราผิดศีลนะนะอืมนั่นแหละ ท่านก็มาเตือนเราบอกว่าสิ่งที่เราคิดแค่ชั่ว ที่จะไปทำมานะ ว่าไปทำแค่เออแป๊บเดียวอะไรเงี้ย ท่านบอกว่า ยกเลิกความคิดนั้นซะ อย่าอย่าทำ จะทำให้เราเนี่ยเกิดสิ่งนี้ ศีลหมด บุญบารมีหมด แล้วก็ จะมีแต่สิ่งจอมปลอมเจอแต่สิ่งจอมปลอมไม่ดี คือชีวิตก็คือ ดิ่งอะไรเงี้ยเนี่ย โอเคนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมนะครับผมสิ่งที่คิดจะทำอยู่ แค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะอะไรก็แล้วแต่นะ งานคนคบหรืออะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งนี้ครับ ท่านบอกว่า จะทำให้เรา เกิดการผิดศีล งานอ่ะงานนะก็คือ งานที่เราคิดนะก็คือจะเป็นงานที่แบบ มันทำให้เราเกิดกิเลสตัณหาราคะผิดศีลผิดลูกผิดเมียเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยคือหนึ่งนะที่ท่านบอกกันนะ นี่แหละครับ เนี่ยผิดลูกผิดเมียผิดศีล ไม่มีศีล โอเคนะครับ หรือ คนคบคนคุยก็เหมือนกันค่ะ ชั่วคราว ที่พ่อๆนะหลายๆนะ พ่อเนื้อหอมทั้งหลายนะ ที่คิดอยากจะลองคบ ทดลองคบกับใครหรือผู้ชายผู้หญิงอะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้อะเป็นไปได้นะ ที่จะคบกับใครนะ ท่านก็ประมาณบอกว่า จะเจอสิ่งนี้นะคะ หลอกลวงจอมปลอม ผิดศีล ไม่มีศีล และ ถ้าคิดจะทำให้หยุด อย่าทำ เพราะสิ่งนี้จะทำให้เกิด สิ่งไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดี ให้หยุด อย่าทำ อาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งเขามีแฟนแล้ว สองอาจจะนำเรื่องร้ายแรงมาสู่ตัวเรา ศีลก็โดน บางทีอาจจะโดน หลายอย่างเนาะ โดนโกงหักหลังทำร้ายกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันเกิดมันมีหลายอย่างใช่ไหม อย่าเข้าไปท่านบอก ให้ระวังตัวเอง ถ้าเข้าไปก็คือ จะ ทำให้ชีวิตเปลี่ยน ไปในทางที่ไม่ดี เพราะสิ่งนี้ อ่ะมาดูซิคืออะไร อยากรู้อยากรู้สมมตินะสมมติสมมติสมมติ เริ่มต้น โอเคอ่ะอ่ะ ไม่ดูละท่านบอกว่าท่านบอกว่าไม่ไม่ต้องดูละพอพอ อย่าดู โอเค โอเคพอพอไม่ดูละ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังก็ได้แหละค่ะ อย่าผิดศีลกันนะคะอืม คิดจะทำสิ่งใดก็ เนี่ยแหละครับที่บอกไปแล้ว ก็แล้วแต่เด้อ <sighs> ก็ ด้วยความหวังดีขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ